มีเสียงทักทายมาแล้วนะครับ 10:33 นะครับ ด่วนพิเศษ 43 นะครับ กรุงเทพสุราษฎร์ธานีนะครับกำลังจะเข้าจอดนะครับ มาก่อน 255 นะครับธนบุรีหลังสวนนะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานีราชบุรี ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่ 1 เป็นขบวนรถด่วนพิเศษสปรินเตอร์ขบวนที่ 43 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพไปทางสถานีสุราษฎร์ธานี ผู้โดยสารที่มีตั๋วใช้โดยสารเป็นการส่วนรถเที่ยวนี้จะเตรียมสิ่งของและสัมภาระของท่าน
โอ้โหผู้โดยสารขึ้นเยอะเลยนะครับ
นำขึ้นโดยสารบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ
วันนี้ดูคึกคืนนะครับที่สถานีราชบุรีนะครับ เนี่ยฟคลสั่งข้าวเลยนะครับ
สำหรับขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วจะรับส่งผู้โดยสารที่สถานีเพชรบุรีและสถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไปค่ะ
โอ้เมื่อคืน พอถ่ายขบวน 40 เสร็จนะครับ กลับไปถึงบ้านตอนแรกตั้งใจว่าจะออกมาถ่ายรถ รอบกลางคืนนะครับ ฝนตกตลอดเลยนะครับ <laughs> เลยไม่ได้ออกมาเลยนะครับ เรียบร้อยครับเดินทางต่อนะครับ โอ้ <laughs> เป็นไงครับ โอ้ สะเทือนเลยนะครับ